Channel Muek DIY สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทดสอบแล้วก็รีวิวเจ้าตัวนี้ครับ หลอดไฟท้ายรถยนต์นะครับ ไฟเบรกไฟท้าย ซึ่งของเก่าเนี่ยมันเป็นแบบหลอดไส้นะครับ หลอดหลอดของผมเนี่ยแบบนี้ครับหลอดไส้ ผมจะทำการเปลี่ยนเป็นหลอด LED แบบนี้ฮะ ที่ผมจะเอามารีวิววันนี้มีอยู่สองแบบ แบบนี้เป็นแบบของจีนนะครับ หน้าตาแบบนี้ อีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นอของ Philips นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นตัวกล่องของเขานะครับ สาเหตุที่ผมทำการเปลี่ยนนะครับ จากหลอดไส้เป็นหลอด LED ก็เพราะว่าเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวขั้วนะครับ ที่ทำหน้าที่เสียบอยู่กับตัวหลอดเนี่ย อย่างเงี้ยครับ ของเก่าที่เป็นหลอดไส้เนี่ย ปรากฏว่าตัวขั้วเนี่ยมันละลายนะครับ เนี่ย พลาสติกที่หุ้มเนี่ยละลายหมดเลย แล้วมันก็เกิดความเสียหายนะครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้พังแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมพยายามจะ หาตัวใหม่นะครับ หลอดตัวใหม่ที่มีความร้อนน้อยลงนะครับ เพื่อลดความเสียหาย บนตัวขั้วนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ครับ แต่ถามว่าทำไมผมจะต้องมีสองแบบนะครับ ก็คือแบบของจีน แล้วก็ของ Philips อ่า เดี๋ยวไปดูเหตุผลกันครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ไหนๆผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ ก็เสียค่าส่งทีเดียวเลยนะครับ ผมก็เลยเลือกซื้อแบบนี้มาด้วยครับ มันเป็น LED ชนิดเดียวกันครับ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นไฟถอยนะครับ อันนั้นเป็นไฟท้ายไฟเบรกนะครับ อ่ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะนำแต่ละหลอดไปใส่ในโคมในรถจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบวัดกระแสนะครับ แล้วก็ความร้อนของแต่ละหลอดกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัวหลอดไฟเบรกแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมดอ่าสองไส้สองหลอดนะครับ ในตัวเดียวกันเนี่ยสังเกตดูนะครับ ก็จะมีหลอดหนึ่งนะครับ จะเป็นหลอดสำหรับหลอดไฟเบรก อีกอันหนึ่งจะเป็นสำหรับหลอดไฟหรี่นะครับ แล้วก็จะมีขั้วออกมาทั้งหมดสี่ขั้วแบบนี้ครับสำหรับสองไส้แบบนี้ครับสองหลอดในหลอดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่ ไฟหรี่ของเจ้าตัว หลอดไส้ก่อนนะครับ ไฟหรี่หลอดไส้นะครับ กินกระแสอยู่ที่ ประมาณ ศูนย์จุดสี่ แอมป์นะครับ โอเค ต่อไป ตัว ไฟเบรกนะครับของหลอดไส้ ก็จะสว่างขึ้นนะครับ กินกระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นหลอด LED จากจีนนะครับ เอาตัวไฟหรี่ก่อนนะครับ ไฟหรี่ LED ของจีนนะครับ นี่ขนาดหรี่แล้วนะครับ โอเค ประมาณ ศูนย์จุดห้าหก แอมป์นะครับ อ่า กินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก แอมป์ ต่อไปเป็นไฟเบรกนะครับ LED จากจีนไฟเบรกนะครับ ดูว่ากินกระแสที่เท่าไหร่นะครับ ก็เท่าๆกันเลยครับ ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับ พอๆกับตัวเมื่อกี้เลยครับ ตัวต่อไปนะครับ ไปดูเจ้าตัวของ Philips นะครับ เป็นไฟหรี่ของ Philips ก่อน ไฟหรี่ของ Philips นะครับ กินกระแสอยู่ที่น้อยมากๆครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แอมป์นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเจ้าตัวหลอดเนี่ย ตัวชิปเนี่ย LED เนี่ย มันติดอยู่แค่ด้านละสองตัวนะครับ ทั้งหมดมีสามด้านนะครับ ตัวนี้มีสามด้าน ก็จะติดทั้งหมดหกดวงเท่านั้นเองครับ กินกระแสน้อยมากๆ แทบจะวัดไม่ขึ้นเลยนะฮะ อืม โอเค ทีนี้มาดูไฟเบรกมั่งครับ ไฟเบรก LED ของ Philips นะครับ อ่า ไฟเบรกกินกระแสเท่าไหร่ ไฟเบรกกินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ มิลลิแอมป์ก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าตัวชิปของหลอดเนี่ย จะติดอยู่ที่ สี่ตัวต่อด้านนะครับ มีสามด้านก็เป็น สิบสอง ตัวนะครับ ทีนี้เราลองเจ้าตัว LED ของ Philips เนี่ย เราลองพร้อมกันนะครับ ระหว่างตัวไฟหรี่และไฟเบรกนะครับ เนี่ยจะสังเกตว่าเห็นว่าตรงกลางครับ ชิปตรงกลางก็จะติดขึ้นมานะครับ ถ้าเราเปิด ไฟหรี่ด้วยแล้วก็ไฟเบรกด้วย แต่ถ้าเกิดเราเปิดไฟหรี่อย่างเดียวเนี่ย ชิปก็จะติดแค่สองดวงครับ ก็หลักการทำงานของเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ แยกกันระหว่างตัวไฟหรี่ไฟเบรกก็เหมือนกับหลอดไส้ ในขณะที่เจ้าตัวนี้ครับ ตัว LED ของจีนเนี่ยเขาติดหมดเลยครับ <laughs> อ่าลองดูนะครับ สำหรับไฟหรี่กับไฟเบรกของตัว LED จีนเนี่ย ติดหมดเลยทุกดวงนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ กินกระแสก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เดี๋ยวผมลองต่อเจ้าตัวแต่ละหลอดพร้อมกันเลยนะ อ่า อันนี้เป็นหลอดไฟหรี่นะครับ แต่ละอัน อันนี้เป็นหลอดไส้ของเก่ากับ Philips จะดูด้วยตาเนี่ย สังเกตว่ามันจะสว่างพอๆกันนะครับ แต่ลองสังเกตดูพอผมต่อเจ้าตัว LED จีนเข้าไปนะครับ โอ้โห สว่างทะลุโลกเลยครับ มันสว่าง เวอร์ไปครับ สว่างเยอะที่สุดเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันมีปัญหานะครับ เพราะว่ารถที่ขับตามหลังเราเรามาเนี่ย เขาจะแสบตานะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองต่อโคมจริงๆให้ดูนะครับ สำหรับ วิธีแก้ปัญหานะครับ ซึ่งผมก็ลองนะครับ ลองเอาตัวความต้านทานนะครับ มาแบ่งแรงดันออกไปนะครับ จะสำหรับเจ้าตัวไฟหรี่ต่อแล้วมันก็ช่วยได้นะครับ ก็มันก็แบ่งแรงดันความสว่างก็ลดน้อยลงไปนะครับ แต่ในชีวิตจริงนะครับ เราคงจะไม่มี เอ่อใครไปต่อวงจรแบบนี้ครับคนทั่วไปมันก็ไม่สะดวกนะครับจริงๆแล้วหลอดที่ออกมาเนี่ยมันควรจะต้องพร้อมใช้เลยครับ นี่แหละครับเป็นข้อเสีย เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะทำการวัดอุณหภูมินะครับแต่ละตัวโดยที่เปิดพร้อมกันเลยนะครับทั้งสามตัวจะเป็นไฟจากหลอดหลีนะครับเพราะ จับเวลาแล้วนะครับ อ่ะเอาใหม่ครับสิบห้าวินะครับตอนนี้ LED จีนอยู่ที่สามสิบสี่นะครับ อ๋อหลอดไส้หกสิบนะครับแล้วก็ Philips อยู่ประมาณยี่สิบหกนะครับ อ่ะสามสิบนะครับ ของจีนอยู่ที่สี่สิบหลอดไส้อยู่ที่หกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ Philips อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ สี่สิบห้านะครับ เจ็ดสิบเก้านะครับ แล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะครบหนึ่งนาทีนะครับ สี่สิบเก้า เก้าสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ยี่สิบแปด อีกสักรอบหนึ่งนะฮะ ห้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ยี่สิบเก้านะครับ อ่ะหนึ่งนาทีครึ่งนะครับรอบสุดท้ายละ ห้าสิบเจ็ด overload ไปแล้วนะครับเกินร้อยองศาก็ยี่สิบเก้า ผลการทดสอบก็เป็นไปตามคาดนะครับก็คือหลอดไส้เนี่ยร้อนมากๆเลยนะครับเปิดไปประมาณแค่หนึ่งนาทีนี่เป็นหลอดหลีนะครับอุณหภูมิทะลุร้อยองศาไปแล้วครับ ส่วน LED จีนก็อยู่ประมาณหกสิบนะครับส่วนเจ้าตัวนี้อยู่ประมาณสามสิบนะครับก็ถือว่า ตัว Philips นะครับ ให้อุณหภูมิที่ต่ำที่สุดนะครับก็ซึ่งแน่นอนว่าเพราะว่ามันกินกระแสน้อยที่สุดนะครับทีนี้มาดูการติดตั้งที่โคมจริงบ้างครับด้านขวามือนะครับผมจะใช้หลอด LED ของ Philips เนี่ยเป็นฐานนะครับก็คือจะ fix คงที่ไว้เลยส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามหลอดชนิดต่างๆนะครับรูปนี้เป็นรูปของไฟหรี่นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตัว Philips เนี่ย จะให้แสงที่ใกล้เคียงกับหลอดไส้นะครับ ส่วน LED จีนเนี่ยจะให้แสงไฟหรี่ที่สว่างจ้าเกินไปนะครับส่วนถัดมานะครับจะเป็นส่วนของไฟเบรกนะครับ เหมือนเดิมนะครับด้านขวามือจะเป็นหลอด LED Philips ที่กดไฟเบรกนะครับด้านซ้ายเนี่ยก็จะสังเกตว่าเจ้าตัว LED Philips กับหลอดไส้เนี่ย LED Philips จะสว่างมากกว่านิดนึงนะครับตอนเบรกส่วน LED จีนเนี่ยจะสว่างมากที่สุดนะครับแต่มองมองไปแล้วเนี่ยก็ดูไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ครับสำหรับไฟเบรกทั้งสามชนิด สำหรับราคานะครับหลอด Philips เนี่ยผมได้มาคู่หนึ่งนะครับประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็หลอดจีนเนี่ยคู่ละประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับส่วนหลอดไส้เนี่ยมีขายทั่วๆไปนะครับคู่ละประมาณหกสิบบาททั้งหมดเนี่ยสามารถหาซื้อได้ในออนไลน์นะครับ Lazada หรือว่า Shopee ครับ search ได้เลยครับก็สรุปคลิปคลิปนี้นะครับเจ้าตัวหลอด LED Philips เนี่ยให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับทั้งเรื่องของไฟหรี่ที่มีความสว่างที่กำลังพอดีนะครับเทียบเท่ากับหลอดไส้ของเก่า แต่ว่าความร้อนเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับ รวมทั้งกระแสที่กินเนี่ยก็กินไฟค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว สำหรับ LED ของจีนนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีความสว่างมากก็จริงนะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันจะเป็นการรบกวนผู้ขับขี่ด้านหลังเรานะครับ เพราะว่าหลอดไฟหรี่เนี่ยมีความสว่างที่มากเกินไปนะครับ อีกทั้งตอนที่เราเบรกเนี่ยมีความแตกต่างน้อยมากครับกับหลอดไฟหรี่ ตรงนี้อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นนะครับ กรณีที่คนข้างหลังเนี่ยมองไม่ออกว่ามันเป็นไฟหรี่หรือไฟเบรกนะครับ แต่แน่นอนว่าเจ้าตัว LED ของ Philips เนี่ยก็มีราคาสูงที่สุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับในการเลือกซื้อให้ตรงกับวัตถุประสงค์ในการใช้งานนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลในคลิปคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Muek DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ